สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของยูโรยสวร์นะครับวันนี้ก็10.24นาทีนะครับสวัสดีคุณเจนนี่สวัสดีบัรจันนะครับพี่ยูโรตัดทรงผมอะไรอยู่กองเข็มท่อนปลายหรือเปล่าครับใช่ครับอยู่กองเข็มท่อนปลายครับมาไลฟ์ทำอะไรเข้าวันนี้ถ่ายเข็มท่อนปลายครับโอหดีจังเลยไลฟ์ไปด้วยมีคนนวดไปด้วย วันนี้คุณอ,ออกกองไม่ได้ครับติดสัญญาติดสัญญาเดี๋ยวช่องจะครับว่าช,ช่องไหนครับช่องนี้ลายการกระบะมาได้กับพระเอกซุปเปอร์สตาร์ของช่องเขาแบบนี้ได้ไงอืมตายละโอ้อยรอดูละครเรื่องใหม่ครับขิมช้อนปลายนะครับผมหนูสอบขอกำลังใจหนะะ่อยค่ะสู้ๆนะครับ ยางเงาะเวแบยูโรสงกรานสนุกไหมไม่ได้เล่นสงการานเลยครับปีนี้นแ,ไไแต่อยู่หน้ารักคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพิทยาสวัสดีครับหนูหล่อมากลูกขอขอบคุณครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ C F Q C F Q PSQ ซื S S Q. Q. ้อคิ้วเหรอครับขอมังนใจในการลดน้ำหนักหน่อยค่ะสู้ๆนะครับจะอยู่ครับไปวันไหนอีกสองวันมึงฮัดนม่จะมาแล้วนะครับ พี่อยู่ใน่ายละครเหยี่ยมซ้อนปลายครับพี่ยูยิ้มแต่ละทีสว,ส,ะสวัสดีครับฮัลโหลฮัลลโหสวัสดีครับครับขอเข้ามาแต่ว่า ไม่พูดนะครับเรียกหนูโดรัสหน่อยสวัสดีครับอยากเล่นละครกับเพจเปียวไหมถ้ามีโอกาสจะเล่นครับใครอีกขอเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ว่างไม่ว่างครับถ่ายละครครับวันนี้ถ่ายละครชั่ๆนะขอบคุณครับ ออเข้ามาสองคนแต่ว่าออกไปหมดเลยนะครับโอเคเงินไว้รอบแน่นะ